ก่อนที่สิไปกินเนาะกะ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ กดแชร์บ่บ่น่าสิได้กดบ่รู้ สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้สาวขอนแก่นพากินพาทำจะพาทุกท่านมาทำแกงอ่อมไก่ใส่บวบงูจ้า วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ ไก่ ต้นหอม บวบงู มะเขือ พริกแห้ง หอมแดง พริกสด ตะไคร้จ้า อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอาพริกกับตะไคร้มาตำก่อนค่ะ วันนี้ตำพอหยาบนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็เอาหอมแดงที่เราแกะไว้แล้วใส่ลงไปจ้า อันนี้ก็จะตำแค่พอหยาบเหมือนกันค่ะทุกคน ระวังมันกระเด็นเข้าตานะ หลังจากนั้นตั้งหม้อให้ร้อนค่ะ แล้วก็เอาพริกที่เราตำไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปคั่วก่อนค่ะ ให้เกิดความหอมก่อนนะคะ ถ้ามันฉุนมากเราก็เติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ไก่ค่ะ เอาไปคั่วกับเครื่องเมื่อกี้ให้หอมเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็เติมน้ำเปล่านิดนึงค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างฉุนเนาะ เดี๋ยวหม้อจะไหม้ก่อน หลังจากนั้นก็เติมน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าลงไปเลย ผงชูรสตามลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ และปิดฝาหม้อไว้ พอหม้อเดือดแล้วเราก็เอาผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ บวบงูแล้วก็พริกค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยรสดีนิดนึงค่ะ วันนี้ไม่มีใบแมงลักใส่นะคะทุกคน ไม่มีก็ไม่เป็นไรจ้ะ เราก็ใส่แค่ต้นหอมก็พอ ปรุงรสได้รสที่เราชอบแล้ว เราก็ใส่ต้นหอมตามลงไปปิดท้ายเลยค่ะ คนไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ต้นหอมสุกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงอ่อมไก่ใส่บวบงูของเราน่ารับประทานไหมคะทุกคน มาค่ะ กินข้าวด้วยกันกับสาวขอนแก่นนะคะ สวัสดีพี่น้องหมดสุคนจ้า สาวขอนแก่นพากินพาทำมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพร้อมกับ อ่อมไก่ อ่อมไก่ใส่ บักงูงิ้ว บ้านสาวขอนแก่นเอิ้นว่าบักงูงิ้ว แต่ว่าบาง บางบ้านเพิ่นก็เอิ้นว่าบวบลายเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมตำแตงจ้า แล้วก็ผักขามาเป็นสวนคือเก่า มีมะระมานำหน่อยหนึ่งจ้า มีบักเขือมานำ กล้องข้าวเหนียวอยู่ทางนี้จ้า มาเด้อบัดนี้มากินข้าว โอ้เดี๋ยวก่อนสิไปกินข้าวเนาะก็สิขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมและก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวสาวขอนแก่นสิเข้าไปเยี่ยมชมทุกๆบ้านเด้อจ้า ใจเย็นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มามากินข้าว อ่อมมาใหม่ๆเลยจ้ะ พู้นน่ะ แข้งหลายก็ย้านมันเหี่ยเนาะ อ่อมมาใหม่ๆเลยเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ บ่มี บ่มีผักอีตู่ บ่มีผักอั่น มีหยังเกาะ ภาคกลางเพิ่นเอิ้นว่าผักหยัง แมงลัก บ่มีแมงลักจ้ะ บ่มีก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง ใส่ตามที่เรามีเนาะ แซ่บคือเก่าล่ะจ้ะ แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า แซ่บ อืม มื้อนี้ร้อนแต่เช้าแรงพี่น้องจ๋า เสียงข้างบ้านเพิ่นเปิดประตูจ้ะ กินสดก็ได้เดะเนี่ย พี่น้องเคยกินสดบ่จ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สวัสดีจ้า เผ็ดปากเวอร์เลยไหมพี่น้องจ้า